สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐดนัย สีม่วง วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับโรงเรียนบ้านสีล้งกันครับ
โรงเรียนบ้านสีล้ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตหนึ่ง ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด มีเนื้อที่ประมาณ ห้า ไร่ สอง งาน เจ็ดสิบสอง ตารางวา ตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบสองทับหนึ่ง หมู่ สิบ ตำบลสองคลอง อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านสีล้ง มุ่งสู่มาตรฐานการศึกษา ดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้มีทักษะ ห่างไกลยาเสพติด มีจิตสาธารณะ มีคุณธรรมนำความรู้สู่วิถีพุทธ รักสิ่งแวดล้อม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาครูสู่มืออาชีพ บริหารมีส่วนร่วมชุมชนร่วมพัฒนา รู้ทันเทคโนโลยี ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาโลกัสสมิ ปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก คำขวัญโรงเรียน รู้หน้าที่ มีวินัย ใฝ่คุณธรรม นำวิชาการ สืบสานพัฒนา รักษาป่าชายเลน อัตลักษณ์ของโรงเรียน นักอนุรักษ์น้อยป่าชายเลน เอกลักษณ์ของโรงเรียน การปลูกป่าชายเลน เพื่อป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งทะเล สีประจำโรงเรียน เหลืองน้ำเงิน ปัจจุบันมีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นางสาวณัฐพิชา เลิศกวินอนันต์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสีล้ง โรงเรียนบ้านสีล้ง มีบุคลากรโรงเรียนทั้งหมด สิบสาม คน ผู้บริหาร หนึ่ง คน ข้าราชการครู สิบ คน บุคลากรอื่นๆ สอง คน มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบหก คน แนะนำหัวหน้างานบริหารสี่ฝ่าย โรงเรียนบ้านสีล้ง หัวหน้างานบริหารวิชาการ นางสาวชลันดาเฉยแย้ม หัวหน้างานบริหารงบประมาณ นางสุรีรัตน์พิมพ์มีลาย หัวหน้ากลุ่มงานบริหารทั่วไป นางสาวอภิญญาเอฟปรากฏ หัวหน้างานบริหารงานบุคคล นางสาวพรเทวาวัฒนศิริ โรงเรียนบ้านสีล้ง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นก่อนประถมศึกษา จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านสีล้ง ส่งเสริมและสนับสนุนความรู้ในด้านต่างๆ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เช่น ดนตรี กีฬา และวิชาการ จนสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน
พวกเรารักธรรมชาติสิ่งแวดล้อม
ทั้งนี้ โรงเรียนบ้านสีล้ง มีโครงการเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา หนึ่งห้องเรียน หนึ่งพืชผักสวนครัว มีกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อเสริมทักษะชีวิต สามารถนำไปปรับใช้ในวิถีชีวิตประจำวันได้
งามเด่น เราถือเป็นสัญลักษณ์เป็นศักดิ์ศรี เป็นเครื่องหมายรวมน้ำใจมิตรไมตรี ของน้องพี่บ้านสีลงยืนยงเอ่ย โรงเรียนบ้านสีลงคงคู่การศึกษา พวกเราพัฒนาวิชาล้ำนำสมัย